สวัสดีครับพบกับผม Mink OverALL Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะเอาเจ้า XMAX ของผมนี้ นะครับไป ไล่ข้างนะครับ เริ่มจากการแอบเมียทำชามก่อนนั่นเองนะฮะ จะไปทำยังไงทำร้านไหน เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
โดยโจทย์ของผมนะครับก็คือการทำให้มีอัตราเร่งในตอนต้นเนี่ยที่ดีขึ้น โดยความเร็วปลายเนี่ยไม่หายมากมายนักนะครับ ใช้รอบเครื่องไม่ต้องสูงมาก ไม่ต้องไปเค้นเครื่องยนต์มากเพื่อที่จะรักษาเครื่องยนต์ให้อยู่กับผมไปนานๆนั่นเองนะครับ โดยก่อนที่ผมจะเข้าไปที่อู่เนี่ยผมได้ทำการทดสอบ แต่ผมออกตัวก่อนเลยนะว่าผมทดสอบเพียงแค่ศูนย์ถึงร้อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้สนับสนุนให้มีการใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด และไม่สนับสนุนให้มีการแข่งขันบนท้องถนนนะครับ อันนี้ฝากเตือนกันไว้นะครับ เจตนาของผมเนี่ยเพียงเพื่อทดสอบให้เห็นว่าอัตราเร่งเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนและหลังทำเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม
ครับ และตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้าร้านของพี่วุฒินะครับพระรามสี่แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ช่างกำลังรื้ออยู่นะฮะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะ วิ่งเปลี่ยนไปยังไง เดี๋ยวมารอรับชมกันนะครับ
ครับ ด้วยอู่พี่วุฒิเนี่ยเป็นโรงกลึงในตัวนะครับ ก็สามารถทำให้ ถอดแล้วก็เอามากลึงได้เลยนะครับ ผมสะดวกมากๆนะครับ
อันนี้คือเราขูดร่องใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ให้ให้เม็ดมันเดินวิ่งสูงขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืม
ครับในส่วนของเม็ดนะครับพี่วุฒิแนะนำให้เป็นเม็ดเดิมและนำมาเจาะนะครับเพราะว่าเม็ดเดิมเนี่ยมีความทนทานมากกว่าเม็ดแต่งทั่วๆไปนะครับ โดยทางพี่วุฒิเนี่ยจะเจาะและชั่งน้ำหนักเม็ดต่อเม็ดนะครับให้น้ำหนักเท่าๆกันตามที่ต้องการนะครับ ละเอียดมากๆนะครับโดยโจทย์ของผมเนี่ยต้องการอัตราเร่งตอนต้นที่ดีขึ้นนะครับโดยที่ความเร็วปลายไม่หายก็เลยยังคงเลือกใช้เป็นหกเม็ดอยู่นะครับโดยเจาะให้เหลือเม็ดละสิบห้ากรัมทั้งหกเม็ดนะครับและเหตุผลที่ผมไม่เอาเม็ดเบาไปกว่านี้เนี่ยก็อย่างที่บอกตอนต้นครับผมไม่อยากจะให้รอบเครื่องทำงานสูงจนเกินไปนั่นเองนะครับ
ครับเอ่อที่ร้านพี่วุฒิทำอะไรบ้างครับผม
ก็พวกวานลิ้นเร่งตัดชามอะไรเงี้ยครับ
อืม
ตัดโช้คหน้างานกึ่งทั่วไปอะไรได้หมดเลย
อ๋อทำเครื่องด้วยใช่ไหมครับพี่
ครับ
ทำเครื่องนี่ก็คือจะเน้นเหมือนเน้นทนทน
ครับ
เป็นลูกเดิมเพิ่มกำลังอัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่รถเดิมเพิ่มกำลังอัด รถเดิมมา ฟิตใหม่อะไรเงี้ยก็ได้
อ๋อก็คือไล่ข้างโอเพนรับหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ๋อ
พวกรถเงี้ย มาก็ทั่วไปก็รับ
อ๋อ
เวสป้าพวกไอ้ คลิกเวฟอะไรเงี้ยรับ
คือรับทุกรุ่นใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อืมสำหรับใครนะครับที่สนใจจะทำ มอไซค์นะครับไม่ว่าจะซ่อมบำรุงหรือว่าจะไล่ข้างอะไรอย่างนี้สามารถติดต่อมาเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจไว้ให้นะครับผมเพจของพี่วุฒิพระรามสี่เองนะครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะออกไปวิ่งทดสอบให้ดูนะครับ ว่าหลังจากเปลี่ยนชามไล่เบาเม็ดไปแล้วเนี่ย อัตราเร่งจะเป็นยังไงนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าผมจะทดสอบให้ชมเพียงแค่ศูนย์ถึงร้อยเท่านั้นนะครับ เจตนาของผมไม่ได้จะส่งเสริมหรือยุยงให้มีการแข่งขันหรือละเมิดกฎหมายนะครับ หรือการขับขี่ที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับผม ครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการทดสอบขี่มาอีกสักพักนะครับ พบว่าความเร็วต้นเนี่ยดีขึ้นจนรู้สึกได้นะครับ ความเร็วช่วงกลางๆนะครับ ช่วงตั้งแต่ความเร็ว สี่สิบ จนถึง ร้อย เนี่ยเร่งแซงได้ติดมือมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยรวมเนี่ยผมโอเคมากเลยนะครับ กับอัตราเร่งที่ดีขึ้นกับจำนวนเงินเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้นะครับ ที่ Facebook ของพี่วุฒิพระรามสี่ โดยหากแจ้งว่าเป็นแฟนรายการจากช่อง Mink OverALL เนี่ยจะมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ